เอาละครับพบกับผมมากิจจัง Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Seven Knight กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่กับการ เปิดแพ็คนะ หลังจากที่เราไม่ได้ ทำคลิปลง เกือบเดือนอ่ะ วันนี้เราจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับเปิดแพ็ค ตอนนี้มันเป็นเวลา late อยู่หรือเปล่า late ไหม ดู Late ครับ เราจะมาเปิด2แพ็คกันนะ มาครับ แพ็คแรก มันอาจจะกระตุกเล็กๆหน่อยนะ ไปครับแพ็คแรก3ใบครับ บาง มา โอ้โหยูอิ อาลี แล้วก็เล ต่อครับ ไป มัน เหมือนไม่มีเลดอะ โอ้โหขอเยอะๆไม่ได้หน่อย สัก 4-5 ใบ มาครับ สีดำจะมาทำไม น็อกโอ้โห มิง 40แล้วครับ โอ้โห ไอพวกนี้ ได้จิ๊กซอมา จิ๊กซอ ตอนนี้อยู่จิ๊กซอลิโป้ครับตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็แค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe นะ ก่อนจะแชร์ก็ กด LIKE เข้าใจง่ายๆเข้าใจตรงกันนะก่อนจะแชร์กด LIKE แล้วกด Subscribe ด้วย งั้นเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ